เฮ้ยได้อะไรวะเมื่อกี้วะ
ไม่รู้เหมือนกันมันเอาของให้ในนี้แหละ ได้แล้วเหรอวะเดี๋ยวไปดูในร้านค้าก่อน
นี่กดอีกก็ได้อีกนี่ กดอีกก็ได้อีกนี่
กูกดไม่ได้แล้วอะกดได้ครั้งเดียวเองSiNGTOไหลตาย ปอม เหมือนมึงเลยปอม
สิงโตยา
สิงโตหยุด สิงโตหยุด
สิงโตยาหยุดเอาหยุด
อย่าฆ่าตัวตาย
โต อย่าฆ่าตัวตายสิงโตเฮ้ยกูอยากรู้อ่ะถ้าไหลไหลไปเรื่อยๆจนถึงแล้วจะเป็นไงวะ มึงช่วยดันสิงโตดิ ช่วยดันโต กูต้องมาทำอะไรที่ตอนตีสองกูถามจริง
เฮ้ยอย่าไปติดหิน
ไอ้จะถึงแล้วสิงโตจะถึงแล้ว
เกมเหี้ยนี่มีแต่อะไรปั่นๆเหมือนกับมึงใบ้กูอะ เอ๊ยไม่ใช่นี่หว่าอันนั้นมัน บักแฟบกับบักเจ้นี่หว่า
แป๊บทำไม
มันใบ้กู ใบ้ให้กูเดินไปตายตอนจอ
ไปยัง
นี่ไงบักแฟมก็อยู่ในห้องอ้าว เขามีเฟรน
เฮ้ยพี่พาไปอยู่สิงโตสิงโตเย็นดิ เอาสิงโตจะลุกทำไม เปลี่ยนแบบเป็นแบบ
สิงโตเป็นไร
แบบนี้คนไม่มีคนเล่นด้วยแล้วมันไม่ปั่นแล้ว ไอ้เหี้ย
กูจะฟาร์ม map นี้กูจะฟาร์ม เดี๋ยวก็เปลี่ยน map แล้วไม่เป็นไรหรอก
โตตัวทำอะไร โตเท่ โตเท่เลยวะ โต ทำไมถึงโตเท่อย่าง
เหี้ยมันจะติดหินมันจะติดหิน
สิงโตอยู่ติดหินอย่าโตทำงั้น โต
เหี้ยคาเลยอ้าว
โอ้ยทำงั้น
ไป
มึงพากูมาตีกายแล้ววะเลย